ครับทุกคน เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผม มาสางกอนะครับ ไผ่ ของผมนะฮะผมใช้เลื่อยตัวนี้นะครับ สางกอก็คือว่าเขาตัด คือคือเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ได้อยู่นะฮะ ผมไม่ได้อยู่ดูเลย เพราะว่าเขามาขอมาตัดเนี่ย ก็เอาไป แต่ทีนี้เนี่ยผมก็กลับมาดูแล้วนะ ซึ่งเขาตัดแบบว่า เขาตัดมันสูงเกินนะฮะมันยังมีโคนช่วงโคนนะที่แบบ ค่อนข้างยาวแล้วก็สามารถนำมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้นะผมก็เลยใช้เลื่อยตัวนี้ตัดทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวผมใช้ดูนะ โอเคไปดูกันเลยนะ โอ้ ซึ่งแบบ เสียดายครับทุกคน เสียดายมาก อ่ะ กอแรกนะ อันนี้นะครับผมเลื่อยเมื่อกี้เนาะ นะครับดู นี่นะครับ ไอโอ้โห อย่างหนาเลยนะครับ นี่มีประมาณหนาประมาณ หนึ่งนิ้ว นะครับ ประมาณนิ้วนิดๆนะฮะประมาณนิ้วกว่าๆนะ นี่ใหญ่มากทุกคนดูนะ อันนี้ผมแค่ใช้เลื่อยเมื่อกี้ที่ผมเลื่อยเมื่อกี้นะฮะ เนี่ยนะดู เดี๋ยวเคเดี๋ยว ไผ่ตัวนี้ผม ไม่การันตีนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นพันธุ์ผสมนะฮะ เพราะว่าลำมันค่อนข้างมันเหมือนไผ่บงใหญ่นะ คือมันผมมีสองกอ กอนี้แล้วก็กอนู้นนะฮะ นะครับ กอนู้นเนี่ยก็คือไผ่หก นะครับ ไผ่หก แต่ก็มันก็ตรงนั่นแหละฮะแต่ว่า แล้วแต่เรียกเนาะแต่ว่าค่อนข้างดีตัน เนื้อดีมากนะครับ อ่ะ มาดูที่ผมเลื่อยไว้นะครับ ตรงนี้ค่อนข้างมาชันนิดหนึ่งนะ อันนี้เป็นอ่าห้วย อะไรทุกคนดู เออ นี่ นะครับ อ่ะ นี่หนึ่งครับใช้ ด้วยตัวนี้ตัวเดียวนะ ตัวนี้ตัวเดียวนะ หนึ่งสองนะฮะ นับลำเลยหนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดลำ นะครับเลื่อยนิดเดียวนะครับทุกคน นะ อันนี้ก็จะเป็นไผ่ เหมือนบงยักษ์นะฮะตัวใหญ่มาก นะครับ ไม่ใช่ซางหม่นนะ นะครับ นี่ แต่ให้ดูมันอันเนี้ยลำเนี้ยคือมันโค้งนะทุกคน ทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้สบายเลยนะ แต่ผมเสียดายผมไม่อยากตัดมัน นะครับ อ่ะ ลำเนี้ยผมเสียดายมากผมไม่อยากจะตัดมันเลยนะเพราะว่ามัน มันสวยมากแล้วผมจะตรงนี้ผมจะทำเป็นที่เขาเรียกอะไรเป็นที่แบบ ที่นั่งเล่นตรงนี้นะครับอีกที่หนึ่งแล้วก็ เวลาแบบ อยากเล่นน้ำเนี่ยครับเราก็ทำตรงนี้เป็นที่เล่นน้ำนะฮะตรงนี้ก็ลงเล่นน้ำได้นะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะรีวิว ให้ดูไผ่กอข้างหลังนู้นฮะซึ่งกอใหญ่กว่ากอนี้นะครับแต่แต่ว่ากอนี้ผมจะมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับก็เลยให้เพื่อนดูก่อน ว่า ผมใช้เลื่อยแค่ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย เนี่ยผมไม่ได้โฆษณาเลื่อยนะแต่ว่าผมมา รีวิวอ่ารีวิวให้ดูนะครับว่าเลื่อย ตัวนี้เนี่ยมันค่อนอ่ามันดีจริงๆแล้วก็ใช้งานได้คุ้มค่านะครับ เราเข้าป่าเราก็ถือไปได้พับได้นะมันพับได้นะ เนี่ย มันรู้สึกว่ามีหลายคลิปแล้วที่ผมรีวิวไปนะครับ ก็ ประมาณนี้นะฮะ วันนี้อยู่กับไผ่นะครับหนีโควิดนะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดนะครับหรือพี่ๆท่านใดที่สนใจเรื่องไม้ไผ่หรืออยากรู้อะไรก็สอบถามได้นะครับเรื่องสายพันธุ์ที่ใช้งานจริงๆนะฮะไม่ได้ปลูกแบบเน้นสวยงามนะ อันนี้คือใช้งานจริงนะครับเจอกันใหม่ครับผมอย่าลืมกด subscribe หรือกดไลค์ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ